สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จ้าสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่น้ำเด้อค่ะเด้อมาจ้ะ ปาท่องโก๋ ตัวละบาท <laughs> โอวัลตินเย็น ใส่กาแฟนิดหน่อย หนึ่งแก้ว <laughs> ชงเองค่ะ โอวัลติน หนึ่งซองแปดบาท กาแฟ ทีนวันหนึ่งซองห้าบาท รวมเป็นแก้วนี้สิบสามบาท น้ำแข็งฟรีจ้ะ ตักหน้าบ้าน <laughs> มาค่ะมาอ่า นี่นะแก้วละสิบสามบาทจ้ะ ประหยัดประหยัดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ท่านเขาไปซื้อ อยู่ร้านเขาก็จะประมาณ ท่านปั๊มน้ำมันก็จะประมาณห้าหกสิบบาท เขาเฮ็ดเอาสิบสามบาท เซเว่นนี่ก็ต้องประมาณสามสิบถึงสี่สิบบาท แก้วได้น้อยสิบแปดบาทเซเว่น แต่ไม่ได้ใส่โอวัลตินนะ กาแฟก็กาแฟ ชาเย็นก็ชาเย็น อันนี้เขาส่งเขากิน ผสมลูกครึ่งเลย อืม มาค่ะมา ก่อนกินข้าว ขอสามนาทีนะก่อนเนาะ กาแฟ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะ มื้อนี้ยายเอาคนเข้ามาไว้บ้านยาย สามสี่คนเด้อค่ะเด้อที่มาตามยายเมื่อวานนี้ค่ะ อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อถ้ามึงคลิปนี้แล้ว อืม เดี๋ยวยายตามไปจ้า พร้อมตามกันไปไว้บ่ได้ ปาท่องโก๋นี่ เขาเจ้าเฮ็ดขายอยู่ในเมืองเนาะ ร้านที่กินที่จริงร้านนี้จะบ่แม่นเจ้าประจำยายนะนอกจากร้านร้านนั้นเบิดเจ้าประจำเบิด ร้านนั้นเคยซื้อมาขายใส่ข้าวเปียกตะกี้ นี่นี่ร้าน ร้านนั่น จ้ะ เขาตั้งฉายาให้ปาท่องโก๋ชิงฉับจ้ะ อืม เพราะว่า แล้วไม่ยิ่งแต่ไม่ยิ่งจ้ะเป็นอยู่น้ำกันเป็นหักแพงกัน เพิ่นก็เลยมาขายปาท่องโก๋ ขายจนรวย อืมตัวละหนึ่งบาท <laughs> ตัวน้อย แต่ยายบ่มักแป้งแป้งมันเหนียวแข็ง เจ้าประจำยายหั้นจะแป้งกรอบ แล้วก็ นุ่ม นุ่มทั้งในกรอบนอกครับไม่อมน้ำมันอันนี้อมน้ำมัน อะไรบ้านคนขายปาท่องโก๋กะ อยู่ใกล้บ้านหลานยาย อยู่หาดค่ำอยู่อยู่นอกออกไป บ้านนอกออกไป แล้วก็ขึ้นอำเภอเมืองอยู่ อยู่คุ้มหนึ่งออกไปว่าไป เพิ่นแต่งงานมีลูก ทั้งสองคนแล้วนะเพิ่นเลี้ยงเอามาเลี้ยงใส่กัน เพิ่นอยู่มาอยู่นำกันทีหลัง ผู้ที่เป็นผู้ชายหั่น มีลูกสองคน ผู้ที่เป็นแม่หญิงผมยาวหั่นมีลูกคนหนึ่ง สำบายเลยโอ้อิจฉาชีวิตเขาเจ้าขนาดมีความสุข พูดถึงว่าแม่หญิงกับแม่หญิงเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ บ่มีเรื่องบ่มีเรื่องเหล้ายาเข้ามา ซอยกันหาซอยกันเฮ็ด มีความสุขเขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าก็ค้าขายโดนละ อืม ลูกเรียน มหาลัย ลูกผู้ใหญ่คนที่ว่าเป็นผู้ชายน่ะที่มีลูกสองคนน่ะ จบปริญญาแล้วค่ะ ไอ้ แล้วก็ ผู้ที่สองกำลังเข้า มันก็เป็นญาติห่างๆของอันนั้น ของหลานไผ่ ยายก็เลยรู้เรื่องเพิ่น <laughs> เพราะว่าลงไปเล่นนำหลาน เขาเจ้ากับบ้านใกล้กันเขาเจ้าก็มาถามทักทายดีจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดนาเด้อ คือกันเลยกับไอ้คู่ฮักสาวอีสานเขาเจ้าเฮ็ดนา แต่ว่า บ่มีเวลาจะนำดูแล เขาเจ้าจะจ้าง จ้างรถไถ อืมจ้างคนมาดำ แบบ เลิกจากปาท่องโก๋เจ้าของก็ไปเฮ็ดนำ ได้ลงทุนหน่อยก็ยังดี โอ้ยยอมน้ำใจเขาเจ้า ฮักแพงกัน เคยแต่งงานทั้งสองคนแล้วเนี่ยไม่รู้อ่ะ ยายกับบ่มันยากแล้วบอกว่าสิบสามนาทีหกนาทีแล้วจ้ะยายจะลาก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะที่มาฟังยายเว้าเรื่อง เรื่องเพื่อนข้างบ้าน แต่ไม่ใช่นินทา แต่เว้าพื้น <laughs> ความดีค่ะเจ้าจ้ะ คนดีเขาก็ยกย่องเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายเมื่อหน้าเดี๋ยวจะหาเรื่องคนดีๆมาเว้าสู่ฟังอีกค่ะ <laughs>